ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน ฮาเลลูยา ข้าแต่พระเจ้าพระใหญ่สูงสุดสรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงนำพาเราทั้งหลาย ขอบคุณพระองค์ที่เราทั้งหลายนั้น ได้เข้ามาหาพระองค์ในทุกๆเช้าเพื่อสรรเสริญพระนามของพระองค์ และในเช้าวันนี้เราทั้งหลายเข้ามาหาพระเจ้า เพื่อสรรเสริญเพื่อยกย่องพระนามของพระองค์ขอพระองค์ทรงอวยพร พี่น้องข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่เข้ามาสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระองค์ ทั้งที่อยู่ที่นี่และก็ที่อยู่ทางบ้านด้วย ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าเราฝากทุกอย่างไว้ในการทรงนำของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลยแต่ว่าจงฝากเรื่องความปรารถนาทั้งสิ้นของท่านไว้กับพระเจ้า แล้วสันติสุขซึ่งเกินความเข้าใจของพระองค์ในของท่านในพระเยซูคริสต์นั้น จะคุ้มครองจิตใจของท่านตลอดเวลาเอเมน ฮาเลลูยา เราจะถวายเพลงนี้ด้วยกันนะครับ อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าผจญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้พระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอบพระคุณ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าผจญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ พระเยซูจะทรงประทานสันติสุขมากมาย จะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าผจญทุกสิ่ง โดยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าผจญทุกๆอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าผจญทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าไร ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
เอเมน เพราะว่าพระเจ้าเรานั้นไม่มีใครเหมือน และพระองค์ทรงไม่เหมือนใครเอเมนฮาเลลูยาให้เราลุกขึ้นยืนนะครับเราจะถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุด พระองค์ผู้ทรงฤทธานุภาพทรงเข้มแข็งทรงฤทธิเดชสูงสุดเอเมนฮาเลลูยา มีใครเหมือนพระองค์ไหมไม่มีฮาเลลูยา ฮาเลลูยา มีใครเหมือนพระองค์ แน่นอนไม่มีมีใครเหมือนพระองค์ทรงเข้มแข็งทรงฤทธิ์เดชมีใครเหมือนพระองค์ พระทรงสมควรลุกขึ้นถวายการสรรเสริญ มีใครเหมือนพระองค์ แน่นอนไม่มีมีใครเหมือนพระองค์ทรงเข้มแข็ง
ทรงฤทธิ์เดชมีใครเหมือนพระองค์ พระทรงสมควรลุกขึ้นถวายการสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ พระเจ้าเราทรงแก่พระสิริ ตั้งแต่ที่ตะวันขึ้นมา ถึงตอนที่มันตก พระนามของพระองค์จะถูกสรรเสริญ มีใครเหมือนพระองค์ แน่นอนไม่มีมีใครเหมือนพระองค์ทรงเข้มแข็งทรงฤทธิ์เดชมีใครเหมือนพระองค์ พระทรงสมควรลุกขึ้นถวายการสรรเสริญ สรรเสริญสรรเสริญ พระเจ้าเราทรงแก่พระสิริ ตั้งแต่ที่ตะวันขึ้นมา ถึงตอนที่มันตก พระนามของเราจะถูกสรรเสริญ
ลุกขึ้นและสรรเสริญพระเจ้า
ลุกขึ้นและสรรเสริญและถวายพระสิริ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 พระเจ้าเราสมควรสรรเสริญ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดผู้สมควรในการสรรเสริญพระองค์ทรงฤทธานุภาพยิ่งใหญ่เกรียงไกร ฮาเลลูยา เราเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าเราเข้ามาขอบคุณพระองค์พระเจ้าผู้มีไม่ใครเหมือน ฮาเลลูยา
มีใครเหมือนพระองค์
ฮาเลลูยา
แน่นอนไม่มีมีใครเหมือนพระองค์ทรงเข้มแข็งทรงฤทธิ์เดชมีใครเหมือนพระองค์ พระทรงสมควรลุกขึ้นถวายการสรรเสริญ มีใครเหมือนพระองค์ แน่นอนไม่มีมีใครเหมือนพระองค์ทรงเข้มแข็งทรงฤทธิ์เดชมีใครเหมือนพระองค์ พระทรงสมควรลุกขึ้นถวายการสรรเสริญสรรเสริญสรรเสริญ พระเจ้าเราทรงแก่พระสิริ ตั้งแต่ที่ตะวันขึ้นมา ถึงตอนที่มันตกพระนามของพระองค์จะถูกสรรเสริ
ญ มีใครเหมือนพระองค์ แน่นอนไม่มีมีใครเหมือนพระองค์ทรงเข้มแข็งทรงฤทธิ์เดชมีใครเหมือนพระองค์ พระทรงสมควรลุกขึ้นถวายการสรรเสริญ ลุกขึ้นถวายการสรรเสริญ ลุกขึ้นถวายการสรรเสริญสรรเสริญเอเมนฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาพระเจ้าเราสมควรการสรรเสริญขอถวายพระพรถวายพระเกียรติถวายพระสิริฤทธิ์อำนาจแด่พระเจ้าผู้ใหญ่สูงสุดแต่เพียงองค์เดียวฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
เอเมนฮาเลลูยา พระพรและพระเกียรติ
สิริและฤทธิ์เดชมีแด่องค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา
ชนทุกทุกชาติพันธุ์และที่ทรงสร้างนั้น เข้ามากราบต่อองค์ผู้ยิ่งใหญ่ ทุกที่ในสวรรค์และบนโลกจะประกาศพระสิริทุกพวกเขากราบลงหน้าบัลลังก์ นมัสการพระองค์ทรงถูกยกขึ้นสูงสุด แผ่นดินพระองค์คงอยู่นิรันดร์กาลพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์
พระพรและพระเกียรติสิริและฤทธิ์เดชมีแด่องค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
เอเมน
ชนทุกทุกชาติพันธุ์และที่ทรงสร้างนั้น เข้ามากราบต่อองค์ผู้ยิ่งใหญ่ ทุกที่ในสวรรค์และบนโลกจะประกาศพระสิริทุกพวกเขากราบลงหน้าบัลลังก์นมัสการพระองค์ทรงถูกยกขึ้นสูงสุด แผ่นดินพระองค์คงอยู่นิรันดร์กาลพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าให้แผ่นดินของพระเจ้า ปรากฏไปทั่วนี้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ เอเมน
แผ่นดินของพระองค์จะแผ่ไปทั่วโลก
เอเมน
เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
พระองค์ทรงยิ่งใหญ่
หากใครจะเปรียบได้กับพระคุณพระองค์ เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แผ่นดินของ
องค์จะแผ่ไปทั่วโลก
เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ หากใครจะเปรียบได้กับพระคุณพระ องค์ ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทุกลิ้นในสวรรค์และบนโลกจะประกาศพระสิริทุกหัวเข่ากราบลงหน้าบัลลังก์ นมัสการพระทรงถูกยกขึ้นสูงสุด แผ่นดินพระองค์คงอยู่นิรันดร์กาลพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ฮาเลลูยา พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ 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 พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เอเมน ขอให้แผ่นดินของพระเจ้าปรากฏบนผืนแผ่นดินโลกนี้ น้ำพระทัยของพระองค์บนสวรรค์อย่างไรให้สำเร็จบนแผ่นดินไทยอย่างนั้นด้วยเอเมนฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ทุกลิ้นจะร้องสรรเสริญพระนามของพระองค์ จะประกาศพระนามของเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ฮาเลลูยา เอเมน แผ่นดินของพระองค์จะแผ่ไปทั่วโลก
ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ หากใครจะเปรียบได้กับพระคุณพระองค์ ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แผ่นดินของพระองค์จะแผ่ไปทั่วโลก ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ หากใครจะเปรียบได้กับพระคุณพระองค์ ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แผ่นดินของพระองค์จะแผ่ไปทั่วโลก
ฮาเลลูยา
ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ หากใครจะเปรียบได้กับพระคุณพระองค์ ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ แผ่นดินของพระองค์จะแผ่ไปทั่วโลก ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ หากใครจะเปรียบได้กับพระคุณพระองค์
ร้องสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เอเมนฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดเอเมนฮาเลลูยาขอเรียนเชิญท่านนั่งได้นะครับ
ฮาเลลูยา
ขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์
อาเมน คุณพระเจ้าครับสำหรับวันอาทิตย์ที่เป็นวันสะบาโตที่พระเจ้าได้ ทรงจัดเตรียมไว้ให้เราทั้งหลาย ในการที่จะหยุดพักกิจการงานทั้งหมดของเรา เพราะแม้แต่พระเจ้าพระองค์เองก็ทรงหยุดสร้าง โลกนี้ในวันที่เจ็ดเพื่อที่จะหยุดพัก และพระองค์ทรงปรารถนาที่จะให้เรา หยุดพักการงานของเราในวันที่เจ็ดเพื่อที่จะเข้ามา อยู่กับพระองค์ อยู่กับครอบครัวของพระองค์ ในเช้าวันนี้เราจะเข้ามา ยังสถานที่แห่งนี้ เพื่อที่จะนมัสการพระเจ้า ผู้ทรงประทับอยู่เหนือคำสรรเสริญ มอบถวายแด่พระองค์ด้วยหัวใจ และด้วยวิญญาณของเราทั้งหลาย ถวายแด่พระเจ้าผู้สูงสุดด้วยกันนะครับ ผู้สร้างชีวิตผู้ครอบครองกาลเวลา ผู้ที่สร้างฟ้าและสวรรค์ พระองค์ผู้เดียวกำหนดเวลาคืนวัน พระองค์เท่านั้นที่ครอบครอง ข้าเป่าร้องนมัสการด้วยหัวใจและวิญญาณแด่พระองค์ โอ้พระเจ้าผู้ทรงประทับเหนือคำสรรเสริญไม่มีผู้ใดที่จะสูงเกินองค์พระผู้ช่วยของข้า โอ้พระเจ้าผู้ทรงครอบครองทั่วทั้งโลกาทุกหัวเขาก้มกราบนมัสการทุกลิ้นจะยอมรับว่า ทรงเป็นราชานิรันดร์ โลกต้องสะเทือนและภูเขาต้องละลายที่หน้าพระพักตร์ของพระองค์ ทรงครองบัลลังก์ด้วยความยุติธรรม พระองค์ผู้ฟังคำอ้อนวอนข้าถวายนมัสการด้วยหัวใจและวิญญาณแด่พระองค์โอ้พระเจ้าผู้ทรงประทับเหนือคำสรรเสริญไม่มีผู้ใดที่จะสูงเกินองค์พระผู้ช่วยของข้า โอ้พระเจ้าผู้ทรงครอบครองทั่วทั้งโลกา ทุกหัวเขาก้มกราบนมั
สการทุกลิ้นจะยอมรับว่า ทรงเป็นราชานิรันดร์ ให้เรานมัสการพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกด้วยกัน ผู้สร้างชีวิตผู้ครอบครองกาลเวลา ผู้ที่สร้างฟ้าและสวรรค์ พระองค์ผู้เดียวกำหนดเวลาคืนวัน พระองค์เท่านั้นที่ครอบครอง ข้าเป่าร้องนมัสการด้วยหัวใจและวิญญาณแด่พระองค์ โอ้พระเจ้าผู้ทรงประทับเหนือคำสรรเสริญไม่มีผู้ใดที่จะสูงเกินองค์พระผู้ช่วยของข้า โอ้พระเจ้าผู้ทรงครอบครองทั่วทั้งโลกา ทุกหัวเขาก้มกราบนมัสการทุกลิ้นจะยอมรับว่า ทรงเป็นราชานิรันดร์ โลกต้องสะเทือนและภูเขาต้องละลายที่หน้าพระพักตร์ของพระองค์ ทรงครองบัลลังก์ด้วยความยุติธรรม พระองค์ผู้ฟังคำอ้อนวอนข้าถวายนมัสการด้วยหัวใจและวิญญาณแด่พระองค์ โอ้พระเจ้าผู้ทรงประทับเหนือคำสรรเสริญไม่มีผู้ใดที่จะสูงเกินองค์พระผู้ช่วยของข้า โอ้พระเจ้าผู้ทรงครอบครองทั่วทั้งโลกา ทุกหัวเขาก้มกราบนมัสการทุกลิ้นจะยอมรับว่า ทรงเป็นราชานิรันดร์ โอ้ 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 ข้าเป่าร้องนมัสการด้วยหัวใจและวิญญาณแด่พระองค์ข้าเป่าร้อ มนมัสการด้วยหัวใจและวิญญาณแด่พระองค์โอ้พระเจ้าผู้ทรงประทับเหนือคำสรรเสริญไม่มีผู้ใดที่จะสูงเกินองค์พระผู้ช่วยของข้า โอ้พระเจ้าผู้ทรงครอบครองทั่วทั้งโลกา ทุกหัวเขาก้มกราบนมัสการทุกลิ้นจะยอมรับว่าโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ผู้ทรงประทับเหนือคำสรรเสริญไม่มีผู้ใดที่จะสูงเกินองค์พระผู้ช่วยของข้า โอ้พระเจ้าผู้ทรงครอบครองทั่วทั้งโลกา ทุกหัวเขาก้มกราบนมัสการทุกลิ้นจะยอมรับว่า ทรงเป็นราชานิรันดร์
ฮาเลลูยา และแน่นอนพระองค์ทรงเป็นองค์จอมราชานิรันดร์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ ลูกขอมอบถวายจิตวิญญาณ แด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการ เห็นฤทธานุภาพ และพระสิริพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระองค์
ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าของข้า จิตวิญญาณข้ากระหายหาพระองค์ ข้าได้เห็นพระองค์ ในสถานนมัสการเห็นฤทธานุภาพและพระสิริพระองค์ ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต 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 เพราะความรักมั่นคง เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดีกว่าชีวิต ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ข้าจะสรรเสริญ สรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือ คืนต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้เราชูมือของเราขึ้น ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน ข้าจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ ตราบที่ข้ายังมีชีวิตในโลกนี้ ข้าจะชูมือขึ้นต่อพระนามพระองค์ ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน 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 ข้าเฝ้าภาวนาถึงพระองค์ทุกคืน